ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
เอามาสื่อหาพ่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ถามถึงพ่อ
ค่ะ
พ่อชื่อ
นายจิตรนรินทรักษ์ค่ะ
นายจิต
ค่ะ
นรินทร์รัตน์
ค่ะนรินทร์รักษ์ค่ะ
ตายตอนอายุ
อืมเก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปี ตายไปแล้ว สิบสี่ปี
สิบสี่ปีค่ะ
ท่านเทวดา นายจิตนรินทร์รักษ์ อยู่ที่ใดหนใดสุขหรือทุกข์
ชื่อจิตใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
เก้าสิบเอ็ด ปี
ตายไปกี่ปีแล้วพอ
สิบสี่ ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ชรา
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
เล็กน้อย
ทำอาชีพอะไรหนอ
อ่ะ
รับเหมาก่อสร้าง
ทำบุญ
กินเหล้ามั่งไหมเล่าแล
กินบ้าง
นิดหน่อยตอนเลิกงานนะคะทำบุญก็พ่อเขาสร้าง
กินตามภาษาช่าง
พ่อเขาสร้างกุฏิถวายวัดอะค่ะ
อาเป็นว่าก็มีกินเหมือนมีดื่มเหมือนกัน
ครับ ตอนมีชีวิตอยู่ก็เคยสร้างบุญก็เคยสร้างกุฏิถวายวัดด้วยครับ
ไม่ไม่ได้ถามเรื่องเอ่อสร้างบุญตอนนี้กำลังถามสร้างสร้างบาปก่อน
ค่ะนิดนิดหน่อยค่ะ
กิน
ไม่ไม่เยอะ
นิดหน่อยตอนเลิกงานครับ
ไม่หนักมาก
ตอนเลิกงานนิด
กินเป็นอาหาร
ค่ะ
ไอ้กินเป็นยา
ได้กินข้าวได้อะค่ะแก้
กินให้กินข้าวได้ไม่เคยโวยวายทุบลูกทุบเมีย
ค่ะ ไม่ ไม่เคยค่ะ
ไม่อาละวาดชาวบ้าน
ไม่ค่ะ
ท่านเทวดากินบ้าง ตามภาษา คนที่เหนื่อยล้ามา มีบาปหรือเปล่า
ในจิตใช่ไหมท่าน
นายจิต
เดี๋ยวหากันก่อนนะ ในจิตอยู่ไหนครับ
อาหาก็อยู่ที่ลึกลับอะสิ
ตอนพ่อเป็นมนุษย์เอ๋ย ได้ฆ่าสัตว์เลยบ้างไหมหนา
น่าจะมี
น่าจะมีค่ะ
มีเหมือนกัน
อย่างเช่นพวกปลากุ้งหอยแหละครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะเห็นท้องนาหรือแม่น้ำนั่นเอ๋ย
อ๋อเป็นการศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
มีธรรมอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
ใช่แล้วใจนั่นแหละหนา ไปเกิดวนเวียนตายนั่นแหละครับเป็นฝูงปลากุ้งหอยปูนั่นเอ๋ย เพราะกรรมเคยทำแต่ท่านแล
สะ
ยังต้องเวียนใช้แท้กรรมตรงนั้นแหละหนา ยังไม่ได้ไปเกิดไหนครา ยังวนเวียนหนาเป็นสรรพสัตว์เอ๋ย
คือว่างเมื่อไหร่ชอบไปตักตกปลาไปจับปลาจับกุ้งหอยปูปลามาเป็นอาหารการกิน
ค่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นกับแก้มด้วย นิดหน่อย
กระบา
ยังเป็นวิบากกรรมอยู่ท่านเอ๋ย
ผู้ชาย
ยังวนเวียนตายเกิดเลยเช่นนั้นหนา หากปลาตัวนี้ตายไปแหละคราก็เกิดใหม่อีกหนาตามแรงกรรมแหละท่านแล
อ้าวบัดนี้ได้ทราบแล้วลูกจะขอ ชดใช้ทดแทนบุญคุณของบิดาด้วยจะทำอย่างไรบ้าง
จะทดแทนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จะรักษาศีลกันใช่ไหมหนา
ใช่
ใช่แล้ว
จะส่งผลให้พ่อใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
สี่สิบวันหนาท่านเอ๋ย
สี่สิบวันโอเคเปล่า
ค่ะ
ได้เลย นายจิตต้องการอะไรบ้าง
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ย หนังสือสวดมนต์เลยหนึ่งเล่มหนา สังฆทานหนึ่งชุดนั่นแหละครับปล่อยสัตว์หนาให้มากห้าสิบตัว
อ่าปล่อยสัตว์ห้าสิบตัว สังฆทานสังฆทานก็ไปหามาเป็นผักเป็นอะไรก็ว่าไป อ้าว บวชเลยใช่ไหม
อืม หนูยังต้องต่ออันเก่า
กี่วันกี่วัน
เริ่มเริ่มวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดเดือนนี้
ค่ะ
ยี่สิบแปดสิงหา ทำคนเดียวใช่ไหม
ตอน
หันไปมองหน้า
ยังไม่หมดครับ
อันนี้หนี้เก่ายังไม่จบใช่ไหม
อันนี้นี่เก่ายังอีกสามสิบวัน
อ้าวเธอก็ทำไปแล้วกัน
ค่ะ
สี่สิบวันให้คุณพ่อไปก่อน
ค่ะ
อ้าว
แม่สื่อไหม
จะถามถึงใครอีกหรือเปล่า
หรือว่ารอให้หมดข้อแล้วค่อยไปสื่อแม่ที่หลัง
ออกไปเลย สื่อไปเลย
อันนี้จบแล้วยัง
จะ
อันนี้จะจบเดี๋ยว
อ่ะ
จบวันนี้แต่ว่าหนูหนู ลูกเพิ่มเพิ่มให้เขาอีกหน่อยหนึ่งอีกสองสามวัน
จะเพิ่มให้ใช่ไหม เพิ่มให้ลูกอีกหน่อยหนึ่งครับ
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าจบคดีของตัวเองไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงจะบวชให้พ่อต่อ
แล้วถ้ากลับมางวดใหม่นี้วันที่ยี่สิบกว่านี้
ยี่สิบแปด
ก็คือจะทำให้พ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำรวดเดียวสี่สิบวัน
ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วหมดของพ่อเราก็ไป
เอามี
แม่ด้วยเลย
สื่อใหม่ไหม
เอาแม่ด้วย
สื่อแม่เลย
อ่าขอชื่อคุณแม่ด้วย จะถามว่านางอะไร
นะ นางกิมส่วนนรินทร์รักค่ะ
นางกิมส่วนเหรอ
กิมค่ะ กิม
กิมส่วน
กิมส่วน
กิมส่วนค่ะหลวงพ่อ
กิม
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 กิมกิม
ไม่เอกค่ะไม่เอกค่ะ
กิม
กิมกิมกิม
กิม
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 กอไก่ค่ะ
กิม
ไม่
กิม
ก็เนี่ยเขาไก่ไง
ก็อีไม่เอกกิม
กิม ไม่
ไม่เอกค่ะ
กอไก่สวัสดีครับผมไม่ใช่กิมส่วน
กิม อ่ากิมส่วน
ค่ะ
นรินรัก ตายตอนอายุ
ห้าสิบ ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหกปีตายไปแล้ว
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ปีอ้าวท่านเทวดา นางกิมส่วน นรินลักษ์อยู่ที่ใดหนใด
กิมส่วนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ห้าสิบหกปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
สามสิบสี่ปี
ตายในโลกอะไรแล
อุบัติเหตุเหรอ
อุบัติเหตุรถคว่ำค่ะ
คาที่เลยเปล่า
ค่ะ ก็กลับ
อุบัติเหตุคายตายคาที่หรือไปตายที่โรงพยาบาล
กลับจากทำบุญ กลับจากทำบุญค่ะ
ไม่
ตายตายคาที่ค่ะ
ที่ถนนเลยเหรอ
ค่ะ
ตายคาที่หลังจากไปทำบุญมา นางกิมส่วนมีความสุขความทุกข์อย่างไรบ้างณเวลานี้
ที่ถนนตรงใดแหละท่านแล
คือตำบล
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีอำเภอนาดี
ชื่ออะไรนะท่านเอ๋ย
กิมส่วน
กิมส่วนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
อยู่ไหนแหละครับ ไม่ได้ทำพิธีไถ่ถอนหรืออะไร
ก็
ได้ทำไหม
ก็นิมนต์พระไปถอนตอน
ไม่มีความรู้เลย
ค่ะ
ก็ไปทำตามพิธีที่เขาบอกใช่ไหม
ค่ะ
ก็นิมนต์พระไปแต่
นิมนต์พระไปรูปหนึ่งค่ะ
นิมนต์พระไปทำพิธีรูปหนึ่งแต่สงสัย
ก็
พลังไม่พอหรอกท่านเอ๋ย
ไม่ไม่พอ
ดวงวิญญาณเลยยังอยู่แหละหนา ยังนั่งยังเศร้าหมองนั่นแหละครับร้องโหยหวนหนาอยู่นั่นแหละ
กิมส่วนยัง
ยังทุกข์ทรมานอยู่ท่านเอ๋ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยหรอกหนา เจ้าที่ยังกักตัวไว้แหละครับท่านต้องทำพิธีหนาเชิญนั่นแหละ
กิมส่วนตายไปสามสิบปีสามสิบสี่ปีแล้วดวงวิญญาณยังอยู่ กักขังไว้ เจ้าที่เจ้าทางยัง ถือเป็นบริวารอยู่ไม่ปล่อย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไม่ปล่อยให้
ไม่ปล่อยเลยหนา นั่งกุดคูขอเขานั่นแหละครับทุกทรมานหนาหิวโหยกันแล
อ้าว แล้วจะต้องบวชให้กิมส่วนเท่าไหร่จ๊ะ
ท่านเอ๋ยเรียกก่อนเลยแหละหนา ในถ้ำเอ๋ยก่อนแหละครับเชิญดวงวิญญาณก่อนหนาแหละท่านแล
กิมส่วนเอ๋ย ถนนอะไรวะ อำจังหวัด
อำเภอนาดี
ปราจีนอำเภอนาดี ถนนอะไรตำบลอะไร
ถนนอะไรเนี่ย
ไม่ทราบค่ะมันเป็น
ไม่ได้ท่าน
ตำบลอะไร
มันเป็นเขา
เอ๋ย ต้องบอกเจ้าที่ทางเลยด้วยแหละหนา ท่านต้องเอ่ยเอาบุญให้ก่อนแหละครับ ไม่งั้นหนาไม่ยอมให้มาที
อ้าวเจ้าที่เอ๋ย ที่ควบคุมนางกิมส่วนนรินรัก ขอให้ได้ รับ สัญญาณบัดนี้ ขอบุญกุศล บารมีการบำเพ็ญเพียรที่ได้ทำมา ทุกภพทุกชาติให้เป็นพลังงานเป็นสมบัติของ ผู้ควบคุมวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง ที่ควบคุมดวงวิญญาณกิมส่วนไว้ให้มารับบุญรับกุศล ขอให้ได้มีความผาสุก ให้มีความรุ่งเรืองและก็ขอให้ปล่อยนางกิมส่วนนรินลักษณ์ ได้ออกมารับบุญรับกุศล และลูกสาวก็จะได้ อุทิศผลบุญและแบ่งบุญไปให้กับ ผู้ควบคุมวิญญาณ นางกิมส่วนด้วยอ้าวขอบุญนี้จงถึงกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ควบคุมอยู่ณการบัดนี้เถิด
สาธุ
อ้าว ด้วยเจตนาดีส่งบุญไปให้แล้ว ผู้ควบคุมวิญญาณปลดปล่อยนางกิมส่วนมาด้วยอืม
ท่านเอ๋ยมีอย่างนี้ด้วยหนา เจ้าที่เอ่ยขานมาแหละครับ ท่านต้องจ่ายส่วนต่างหนานั่นแหละ
มีส่วนต่างอีก
ต้องจ่ายอย่างไร
ส่วนต่างที่ต้องเฝ้าดู เก็บดวงวิญญาณให้นั่นแหละหนา บัดนี้ท่านต้องจ่ายส่วนต่างครา
ดอกเบี้ย ใช่ไหมน้องว่า
ดอกเบี้ยนั่นหนานั่นแหละเอ๋ย
ดอกเบี้ย
ต้องทำอะไรบ้างอย่างไรบ้าง
ต้องให้บุตรสตรีหรือบุตรชายบวชให้เจ้าที่นั้นอีกยี่สิบวันเอ๋ย
มีเปล่าทายาท
<laughs> ครับแม่
ก็คือเธอนี่แหละ
อ่า
ค่ะ
แถมของของแม่จบแล้วแถมของเจ้าที่อีกยี่สิบวัน
ได้ค่ะ
ตามนี้เลย ได้ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยส่วนต่างเลยเช่นนั้นนั่นแหละ
คนละบัญชีกันกับแม่
ค่ะ
เขาถือเขาควบคุมวิญญาณนี้
ร้อยวัน
ใช้จ่ายดูแล แล้วก็ ควบคุมครอบครองมาเป็นสมบัติของเขาแล้ว แล้วก็ไปไถ่ตัวเขาออกมาด้วยการจ่ายยี่สิบวัน
ค่ะ
เจ้าที่
ส่วนแม่นั้นท่านเอ๋ยตายเพราะเลยทันทีนั่นแหละหนอต้องให้กรรมบุญมากนั่นแหละพอต้องให้บุญมากหนอแหละท่านเอ๋ย
แม่เอาเท่าไหร่
แม่ใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
อีกหกสิบวันเลยนั่นแหละ
แม่หกสิบผู้ควบคุมอีกยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวัน
เพราะถือว่าเป็นสมบัติของเขาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไม่ช่วยเลยป่ะ
นานมากเลยแล้วแหละหนาเขาต้องเสียเวลาเฝ้าแหละครับ
ก็นั่นไงเพราะ นี่มันร้อยยี่สิบ ก็นั่นก็ต้องคุยกัน
ไม่งั้นหนาดวงวิญญาณถูกจับไปทำผีแล
อ๋อไม่งั้นนางกิมส่วนจะไปเป็นผีเข้าในตัวคนแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เหมือนเขาเล่นคุณไสย
อาจจะถูกหัวผีเลยนั่นแหละหนาเอาไปกักขังทำผีนั่นแหละครับทำผีพายผีหงหนาแหละท่านเล
ยิ่งตายคาที่เนี่ยยิ่ง คุณภาพดีใหญ่เลย อ่าถือว่าท่านผู้ควบคุมเสียเวลาดูแลก็ขอ ขอคิดค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าได้มาเลยนั่นแหละหนาก็ไม่ว่าก็จะให้นั่นแหละครับไม่ถือสาหนาแหละท่านเอ๋ย
อ่ายอมปลดปล่อยนางกิมส่วนแล้วเอาอะไรบ้าง
สามสิบ
นอกจากยี่สิบวันแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแค่นี้ท่านเอ๋ยแค่นี้เลยก็ได้นั่นแหละนะแค่จ่ายส่วนต่างมาเถอะค่ะพอได้จากท่านหนาก็มากโขเลย
อ่าโอเคเอาบุญของเรา ผู้ได้ ช่วยเหลือบรรดามนุษย์ดวงวิญญาณสรรพสัตว์เอาบุญเราไปและลูกก็ลูกสาวก็จะแบ่งไปให้อีกยี่สิบวันอ้าวถ้าอย่างนั้นนางกิมส่วนต้องการอะไรบ้าง
นางกิมส่วนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อยากได้กันมากมายนั่นแหละหนา ยังโหยหวนคิดถึงลูกตลอดเวลา เศร้าโศกหนานั่นแหละเอ่ย อยากได้กลับคืนบ้านนั่นแหละท่าน อยากเห็นบ้านที่เก่านั่นแหละหนอ ป่านนี้เป็นเช่นไรกันแหละพอ อยู่ดีไหมหนอผอมหน้ากันไหมแล
เขารักพวกลูกมากเขาเปล่า เหรอลูกมีกี่คน
ค่ะ
สิบสอง
สิบสอง
เพราะ สิบคนค่ะ
สิบคน
สิบคน
ค่ะ
ณเวลานี้ที่มีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ แปดค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่แปดครับ
เหลือแปดแล้วก็อยู่ที่ปาจีนเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อยู่ภูเก็ตอยู่
อยู่ภูเก็ตค่ะ
เป็นคนภูเก็ต
ค่ะ
อ๋อเป็นคนภาคใต้ แล้วเขาหมายเขามาเสียชีวิตที่ปาจีน
อำไป ไปทอดผ้าป่าที่ลาวค่ะ
ทอดผ้าป่าไปงานบุญ
ไปทอดผ้าป่าที่ประเทศลาวค่ะ
กลับตอนกลับหรือว่าตอนไป
ตอนกลับค่ะ
ตอนกลับกลับจากทอดพระป่าที่ประเทศลาวครับ
อ๋อ กรรมหมดบุญหมดกรรมส่งผลถูกกักขังอีกอ้าว ก็ แม่กิมส่วนจะเอาอะไรบ้างลูกจะได้จัดเตรียมให้
ก็ได้แหละท่านแล ชุดขาวแท้สองชุดนั่นแหละหนา
สองชุดขาว อาหารการกินเอาไหม กิมส่วนเป็นอิสระแล้ว
ท่านเจ้าขา
กิมส่วนมา พบลูกแล้ว ตอนที่เขาเสียชีวิตไปพวกเธอ
ไม่ได้ล่ำลาไม่ได้คุย
ยังเป็นเด็กอยู่เหรอ ก็เป็นสาวแล้ว
โตโตเป็นสาวแล้วค่ะ แยกครอบครัวไปแล้วค่ะ
แยกไปแล้วด้วยอ๋อ
ค่ะ
อ้าวต้องการจะสั่งอะไรบ้างกิมส่วน
จะกล่าวแม่
ลูกสาวสองคนเลยเหรอเนี่ย
ครับ
อ๋อ นี่มาตอบแทนให้แม่แล้วกิมส่วน จะได้หมดเวรหมดกรรมแล้ว ลูกเป็นคนดีแล้ว
ฝากบอกพวกเขา ให้รักกันนั่นหนอ แม่บุญน้อย ให้กลับคืนบ้านเรา
ลูกอยากขับรถได้แบบ มาช่วยแม่นะคะ
อ่าพี่น้องรักกันหรือเปล่า
ค่ะ
ทุกคนหรือเปล่า
รักกันทุกคนค่ะ
อ้าวกิมส่วนสบายใจได้ลูกเป็นคนดีกันทุกคน อย่าไปเศร้าหมองหมดเวรหมดกรรมแล้ว
นี่เป็นที่
เขาช่วยแล้วเดี๋ยวได้ไปผุดไปเกิดใหม่
เป็นน้อง
ก็ถือว่าลูกเต้าก็ดีหมดทุกคนไม่มีปัญหาใช่ไหม
ค่ะไม่มีปัญหา
ค่ะ
อ่าไม่มีปัญหากิมส่วนสบายใจได้หมดกรรมแล้ว คงจะไปทำกรรมอะไรไว้อะถึงได้ตายเร็วแล้วก็ถูกกักขังไว้อีก
เจ้าค่ะ ท่านบอกไว้ว่ากรรมแต่ก่อน กิมสวนนั้นเคยกักขังสัตว์ไว้
นั่นแหละพวกเลี้ยงสัตว์
สัตว์เขาขังเขาไว้แล้วฆ่าเอ่ย กิมสวนเลยต้องต้องตายแบบนั้นท่านเจ้าค่ะ
ถูกต้องก็เป็นกรรมไงตายทันที แล้วก็ยังถูกกักขังวิญญาณไว้อีกบางทีก็กักขังสัตว์ไว้ก่อน แล้วก็มาเชือดกินอีก <laughs> หนุสา
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ป่ะที่บ้าน
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแม่แม่เขาเลี้ยงหมูบ้าง ตัว
แม่เลยนะ
เลี้ยงหมูบ้างอะไรเงี้ยครับ
สองตัว เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงหมูค่ะ
ตัวสองตัวค่ะ
เลี้ยงหมูก็กักขังเขาไว้ไงแล้วถึงเวลาก็เอามาหั่นกันหน่อย
เอาก็ให้เขาไป
ขาย
ขายค่ะ
ขาย
ขายก็ไม่ต่างกันมันก็ไปตายอยู่ดีแหละ
เลี้ยง
เอาเป็นว่ากักขังพวกสัตว์
ชาติด้วย
ก็จะส่งผล
เป็นอดีตชาติด้วยครับ
อดีตชาติบวกด้วย
เจ้าค่ะ
อ่าอย่า อย่าไปยุ่งกับสัตว์เลยอธิษฐานถ้าไปเกิดใหม่แล้วอย่าไปยุ่งกับสัตว์อย่าไปเลี้ยงสัตว์อย่าไปหากินกับสัตว์อย่าได้มีกำไรเงินทองจากสัตว์อีกเลย
ท่านเจ้าค่ะ ขอบอกลูกได้ไหม
ขอบอกได้
แม่รักลูกทุกคนนะ
ก็รักแม่ทุกคนค่ะ
เป็นคนดีนะลูกเอ๋ย อย่าเบียดเบียนใครเลย
ค่ะ
ตั้งใจทำความดี
ค่ะ
คุณแม่น้อย ไม่ได้เห็นหลาน
หลานก็โตแล้วบวชให้แล้วด้วยค่ะ
ฝากบอกพวกมันด้วยนะ
ค่ะ
คุณยายย่ารักสุดหัวใจ
ค่ะ
แต่ต้องจาก
ขอกอดได้ไหมคะ แม่
ให้ให้พี่เขา
มา
ไปเช็ดน้ำตาด้วย
ไม่ต้องกอด
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีวันนี้ แม่ไม่เคยคิดเลย มันได้เกินไป ลูกเอ้ย ทำความดีเยอะๆนะลูกนะ แม่ต้องไปแล้วท่านเรียกแล้ว
อยาก
ร้อย
แม่ทำได้แค่นี้
มาก็ก็รับบุญนะคะ ก็รับบุญนะลูกอย่าทำให้ด้วยนะคะ
คนดีของแม่ แม่ต้องไปแล้ว
ค่ะ ก็ไม่เป็นสุขเป็นสุขนะ
คุณแม่แล้ว ดูแลตัวเองนะลูกนะ
จะ
คนดีนะลูกนะ
จะไม่
ดูแลน้องด้วย
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุท่านเทวดา กรรมของนางกิมส่วน แค่ เลี้ยงสัตว์ เพื่อหารายได้เลี้ยงลูกเต้าก็ต้องรับกรรมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เบียดเบียนกันเลยนั่นแหละนะสัตว์ก็มีหัวใจแหละครับ สัตว์นั้นหนาพูดไม่ได้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ถูกทารุณทำร้ายแล ในใจแท้ก็สาปแช่งไว้นั่นแหละนะมึงทำกูใช่ไหมล่ะครับเกิดชาติไหนหนาก็ให้มึงตายอย่างกูเลย
จะมาอ้างว่าลูกเยอะจน แล้วเลี้ยงสัตว์ ไม่บาปอย่างนี้อ้างไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ท่านเอ๋ย กรรมคือกรรมเลยนั่นแหละนะยิ่งกรรมเจตนาแหละครับจะส่งผลหาหลายชาติเลย
อ้าวจะได้เตือนผู้ที่แบบว่า ทำไงได้นะลูกมันเยอะก็เลยต้องทำผิดศีลผิดธรรมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา จับปูจับหอย สุดท้าย ลูกโต ตัวเองก็ต้องไปตกนรก ไม่มีกรรมไม่มีการยกเว้น ไม่มีการ ไม่มีการ
ขอขออนุญาตปู่และเช็ดน้ำมันนะครับ
ขอให้เห็นใจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อ้างไปเลิดเลยนั่นแหละหนากฎแห่งกรรมอ้างไม่ได้หรอกครับมนุษย์หนามีวิธีอื่นมากมายแล้ว
ขออนุญาต
เพราะนั้นอ้างลูกอ้างสามีอ้างพ่ออ้างแม่อ้าง ความรับผิดชอบโดยเอาชีวิตอื่นมาหากินนี้มีความผิด
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตามนี้
เจตนาเลยนั่นแหละหนากรรมจึงส่งผลนั่นแหละครับมนุษย์หนาตั้งสติให้ดี
อ่าเรียบร้อยนางกิมส่วนเขาปล่อยสัตว์ได้ยัง
ยังครับได้ชุดขาวอย่างเดียวครับหลวง
ยังค่ะ
ชุดขาวอย่างเดียวกิมส่วนจะเอาอะไรบ้างสังฆทาน
พ่อ
พระพุทธรูปหนึ่งองค์ท่านเอ๋ย
พระพุทธรูปหนึ่งองค์
หนังสือสวดมนต์เลยนั่นแหละหนา
สุด
ขออีกอย่างได้ไหมเจ้าขา
ขออะไร
ขอลูกตั้งผ้าป่าให้หน่อยเอ๋ย
ได้ค่ะ
เขาชอบทำพระป่าเหรอ
ค่ะ
หรือไงไปจอยกับเขาเรื่อย
ไปจอยค่ะค่ะ
อ่าจะได้หมดเวรหมดกรรม
อันเท่าใดก็ได้ท่านเอ๋ย แต่ขอเป็นต้นผ้าป่าของเจ้าภาพนางนี้เลย
อ่าเธอทำในนามของกิมส่วนเป็นประธานพระป่า
ค่ะ
ตามนี้
ดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะท่าน เป็นแสงสว่างส่งทางกันหนอ
สาธุ
ปล่อยสัตว์ให้มากพอ ให้มากหนอเป็นร้อยแหละท่านแล
ได้ค่ะ
อ้าว ตามนี้ จบทำต่อเนื่องกันไป
ค่ะ
ทีนี้
แบบอันนี้
น้องสาวครับเขาบวชสามสิบพอหมดแล้วจะขอแบ่งของส่วนของแม่คนละครึ่งครับ
แบบ
ได้ก็เอาส่วนที่หกสิบวันนี่แหละแปดสิบวันน่ะ
หกสิบ ครับผมใช่กับคนละครึ่ง
แปดสิบวันน่ะไปแบ่งกันสองคน
ทำรวมกันได้นะท่านเอ๋ยกับเจ้าที่เลยนั่นแหละหนาก็ทำรวมกันไปได้เลยแหละ
ครับผม
รวมไปเลยรวมไปเลยจะได้
ครับ
ก็เป็นแปดสิบบาทพระเจ้าไปช่วยกันนะครับ
ใช่แล้ว อ่าอ่าถือว่ายังโชคดีกิมส่วนยังไม่ต้องเป็นผีเข้าในตัวคนเป็นผีคุณไสย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ
ความดีเจ้าที่เลยก็ดีหนา หากไม่มีเจ้าที่กักไว้ค่ะ ดวงวิญญาณหนาอาจจะถูกไปทำคุณไสยแล
เพราะว่าหมอผีนี่เขาชอบ
ปาจีนท่านก็รู้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
มันมีเมืองมนต์ขลังนั่นแหละหนา
เมืองเก่า
ระวังนั่นแหละค่ะ นี่นะยังโดนตรงนี้แหละ
เพราะว่าใกล้ๆกับไอ้ต่างประเทศ ที่เขาไปดินแดนเล่นพวกผีกันอยู่แล้วไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกนี้จะรู้เร็วแล้วก็รีบไปหากรู้ว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันตาย